ถามว่า สังขารบางเหล่าที่ไม่ได้มีนั้น บังเกิดมีขึ้นบ้างหรือว่าหาไม่ได้ ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามอรรถปัญหาอื่นอีกเล่าว่าพันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้า เกจิสังขารา อันว่าสังขารธรรมบางเหล่า ที่มิได้มีและสังขารบางเหล่าที่มิได้มีนั้น ชายันติย่อมบังเกิดขึ้นอย่างนี้มีบ้างหรือหาไม่ได้ พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า ขอถวายพระพรมีอยู่ โยมจะใคร่รู้ว่า อย่างไรกระนั้นพระผู้เป็นเจ้าอ้อขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารปานประดุจราชฐานไม่มี มหาบพิตรจะสถิตนั่งที่ไหน พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นกษัตริย์จึงตรัสว่า ถ้าหาราชฐานไม่ โยมก็ไม่มีที่นั่งนั่นแหละสิผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนจึงเปรียบว่า ประการหนึ่งธรรมดาว่า ไม้ก็เกิดในป่า มัตติกาดินเล่าก็มีอยู่กับปัตภี คนทั้งหลายนี้จึงขุดเอาดินมาเป็นพื้นราชฐาน จึงเอาไม้ในป่ามาทำเป็นเสาเป็นฝาเป็นหลังคาราชฐาน ก็ปูกระดานพื้นรื่นราบเป็นอันดี เดิมนิเวศสถานยังไม่มี ก็มีขึ้นด้วยคนกระทำฉันใด ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สังขารบางเหล่าที่ไม่มีก็มีขึ้น เหมือนนิเวศสถานอันมิได้มีแล้วคนกระทำให้มีขึ้นนั้นพระเจ้ากรุงมิลินผู้เป็นปิ่นมไหสวรรค์จึงมีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้ยิ่งกว่านี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาอุปมาต่อไปว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ปานประหนึ่งว่าพืชทั้งหลายอันงอกขึ้นในแผ่นดิน เดิมนั้นน้อย ครั้นต่อมาก็โตใหญ่เป็นใบเป็นดอกออกผลเป็นต้นไม้ใหญ่ ครั้นต่อมาก็ตายไปไม่มี ครั้นต่อมากลับมีขึ้น ฉันใดก็ดี สังขารบางเหล่าที่ไม่มีกลับมีขึ้น ดุจพืชไม่มีแล้วกลับมีขึ้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นมไหสวรรค์ มีพระราชโองการให้พระนาคเสนนั้น กระทำอุปมาให้พินโยภาวะยิ่งขึ้นไป พระนาคเสนจึงกระทำอุปมาอุปไมยว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานประดุจช่างหม้อ ไปขุดเอาดินในแผ่นดินจนลึกเป็นบ่อ มาปั้นเป็นหม้อเป็นไห สารพัดที่จะกระทำไปเป็นภาชนะดินไว้ เดิมภาชนะนี้หามีไม่ ก็มีขึ้นด้วยช่างหม้อ กระทำขึ้นใหม่ นี้เปรียบฉันใด ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สังขารบางเหล่าที่ไม่มีก็มีขึ้น ดุจภาชนะดินอันมีขึ้นด้วยช่างหม้อเขาปั้นไว้ฉันนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสให้พระนาคเสนกระทำอุปมาอุปไมยให้ยิ่งขึ้นไป พระนาคเสนจึงกระทำอุปมาอุปไมยว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจหนึ่งใบพินมิได้มี หนังขึ้นก็มิได้มี คันพินก็มิได้มีลูกบิดก็มิได้มี สายมิได้มีสายโยงและนมมิได้มี บุรุษจะดีดสีกับอะไร จะยังเสียงพินให้ดังขึ้นจะได้ดีหรือหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นเกล้าเจ้าธรณี มีพระราชโองการตรัสว่า เมื่อตัวพินหาไม่ได้ จะเอาอะไรมาเป็นเสียงได้ พระนาคเสนจึงถวายพระพรต่อไปว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ประการหนึ่งเล่า วีนายปัตตังสยา ใบแห่งพินนั้นมี จัมมังสยาหนังหุ้มขึ้นพินนั้นมี โทนิสยา รางพินนั้นมี ทันโดสยาคันพินนั้นมี อุปทานโนสยา ลูกขันพินนั้นก็มี ตันติโยสยา สายพินนั้นก็มี โกโนสยา ไหมโยงนั้นก็มี บุรุษจะดีดสีเสียงพินจะมีหรือหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นทวีปเวียงชัยจึงตรัสว่า พินนั้นประกอบทำใหม่แล้ว เสียงก็จะไพเราะ เมื่อดีดเข้าก็ดังสนอไป พระนาคเสนจึงวิสัชนาว่า พินเขากระทำใหม่ เดิมเขาหามีไม่ พินมีขึ้นใหม่ฉันใดก็ดี ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารมหิสราธิบดี สังขารที่ไม่มี มีขึ้นใหม่ ก็มีอุปมาเหมือนกัน พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นมไหสวรรค์จึงมีพระราชโองการตรัสว่า โยมอาราธนาพระผู้เป็นเจ้า อุปมาให้พินโยภาวะยิ่งขึ้นกว่านี้ พระนาคเสนเถระจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารมหิสราธิบดี อรณีนสิยา ถ้าว่า แม่ไม้สีไฟไม่มี ลูกไม้สีไฟก็ไม่มี เชือกที่ผูกไม้สีไฟก็ไม่มี ไม้ที่จะหนุนขึ้นไว้ก็ไม่มี ปุยและฝอยในแม่ไม้สีไฟไม่มี คนที่จะสีก็ไม่มี ชายายะโสอัคคิเพลิงจะติดขึ้นเองหรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสตอบไปว่าหาไม่ได้ พระนาคเสนจึงอุปมาต่อไปว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้เป็นใหญ่ ถ้าว่าไม้แม่สีไฟมี อรณีโปตะโถ ลูกสีก็มีอรณีโยตะกังเชือกผูกมี อุตรารณี ไม้ที่จะหนุนไว้ก็มี โทษทกังสิยาปุยฝอยภายในไม้แม่สีไฟมี ทั้งคนสีก็มี เพลิงนั้นจะมีหรือหาไม่ได้พระเจ้ากรุงมิลินปินประชาชน จึงตรัสว่าถ้ากระนั้นแล้วก็มีไฟ พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ไม้แม่สีไฟเดิมหามีไม่ ครั้นมามีไม้แม่สีไฟ ไฟมีขึ้นฉันใดก็ดี สังขารเดิมไม่มีกลับมีขึ้น ดุจดังแม่ไม้สีไฟนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า โยมอารัธนานิมนต์อุปมาให้ยิ่งไปกว่านี้ พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้เป็นมหิสราธิบดี เปรียบประดุจแว่นแก้วมณีที่จะส่องไฟไม่มี ทั้งแดดก็ไม่มี ปุยที่จะรองภายใต้ก็ไม่มี ไฟจะมีหรือว่าหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินจึงตรัสว่า ถ้าฉะนั้นแล้ว แว่นแก้วไม่มีจะได้ไฟที่ไหนมา พระนาคเสนอุปมาต่อไปว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบรมบพิตรมหิสราธิบดี ถ้าแว่นแก้วมณีแสงสุริยะรังสีมี ปุยที่ใส่ภายในก็มี คนส่องก็มีฉะนี้จะมีเพลิงขึ้นหรือหาไม่ได้ พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นกษัตริย์ตรัสตอบไปว่า ถ้ากระนั้นก็มีไฟ พระนาคเสนถวายพระพรว่า ความนี้เดิมแว่นส่องไฟไม่มี ก็ไม่มีไฟ แว่นส่องไฟไม่มีขึ้นใหม่ไฟก็มีขึ้นฉะนี้ มีครุวนาฉันใด สังขารที่ไม่มีขึ้นแล้วมีไป ก็มีครุวนาดังแว่นแก้วส่องไฟฉะนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าอุปมาให้พินโยภาวะยิ่งกว่านี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาถวายอุปมาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานประดุจดังว่ากระจกไม่มี แสงสุริยะรังสีซึ่งจะสว่างไม่มี หาคนที่จะส่องเข้าไปก็ไม่มี เงาคนจะมีที่กระจกหรือประการใด พระเจ้ากรุงมิลินปินกษัตริย์ตรัสว่าถ้าฉะนั้นเงาคนก็ไม่มี พระนาคเสนองค์อรหาธิบดี จึงอุปมาต่อไปว่า มหาราชะขอถวายพระพรบรมบพิตรมหิสราธิบดีถ้ากระจกมีแสงสุริยะรังสีมีคนก็ส่องเข้า เงาในกระจกจะมีหรือหาไม่ได้ณบพิตรพระราชสมภาร พระเจ้ากรุงมิลินจึงมีพระราชโองการตรัสว่า ถ้าฉะนั้นแล้วเงาก็มีนั้นสิพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนถวายพระพรว่า ฉันใดเล่า สังขารบางเหล่าที่ไม่มีก็มีขึ้น มีครุวนาดุจกระจกไม่มีมีขึ้นมีคนส่องเข้าเงาก็มีนั้นขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี ได้ทรงฟังพระนาคเสนอุปมาดังนั้น ท้าวเธอก็มีพระทัยโสมนัสปรีดา มีพระราชโองการตรัสว่า กัลโลสิสาธุสะ พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาอุปมานี้ สมควรแก่ปัญหาในการบัดนี้พวันตานังสังขารานังชานนะปัญหา เป็นคำรบห้าจบเท่านี้